แรงใหม่นะครับลองสับแต่ก็โดนผู้เล่นเบอร์14นะของซุปเปอร์ซีเนียร์สกัดออกไปได้เฮ้ยเอ็มถอยลงมาเลยน้องถอยลงตั้งหลักเลย ให้เขาเข้าไปเราถอยมาตั้งหลักนี่ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบน้องมีสมาธิหน่อยไม่ต้องรีบ สุดยอด super save อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ ผู้รักษาประตูวันนี้สุดยอดจริงๆนะ เซฟไว้งามๆ2ลูกแล้วตอนนี้ โอ้ ไอเอ็ม ภาคที่แล้วมึงก็หลุยแล้วปากกาเนี่ยโอ้ มั่นใจหน่อยมั่นใจหน่อย ล็อกเลยล็อกเบอร์8เลย เบอร์8ล็อกเลย หมดเวลาครึ่งแรกนะครับ สกอร์ปลาลูกคอกยังนำอยู่2-1นะครับหมดเวลาครึ่งแรกตอนนี้